ข้อหนึ่ง เครื่องเก็บรักษาค่า ข้อสอง มาตรฐานวัดมูลค่า ข้อสาม มาตรฐานในการชำระหนี้ แล้วก็ข้อสี่ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน อืม ข้อนี้ เงิน เงินไม่ได้ทำหน้าที่ในข้อใด มาดูก่อนว่าเงินมีหน้าที่อะไรบ้างดีกว่า หน้าที่ของเงิน ข้อหนึ่งเลยนะ คือเป็นหน่วยวัดมูลค่า หน่วยวัดมูลค่าเป็นยังไง ก็ดูอย่างในโจทย์ เขาบอกว่า เป็นค่าเล่าเรียนบุตร เจ็ดพัน บาท ค่าอาหาร สองพัน ค่าเสื้อผ้า สองพันห้าร้อย ค่ารองเท้า ห้าร้อย ก็คือวัดว่า ค่ารองเท้าอ่ะ ง่ายๆเลย รองเท้าคู่หนึ่งอ่ะ ห้าร้อย บาท ก็วัดมูลค่าไงว่ารองเท้าคู่นี้มีมูลค่า ห้าร้อย บาท หรือว่าทองเส้นนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คือหน่วยวัดมูลค่า แล้วก็เป็นข้อสอง สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน อันนี้เป็นยังไง ดูในโจทย์นิดนึง ก็คือเขาบอกว่า ค่าอาหาร สองพัน ค่าเสื้อผ้านักเรียน สองพันห้าร้อย อ่ะ ดูอย่างนี้ก็ได้ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนก็คือ เราก็ให้เงินคนขายไป สองพันห้าร้อย บาทใช่ปะ คนขายเขาก็เอาเสื้อผ้านักเรียนมาแลกกับเงินของเรา เออ เพราะฉะนั้นแล้วเงินก็เลยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน คิดกันง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ข้อสาม มาตรฐานในการชำระหนี้ อันนี้ก็ดูโจทย์อีกแหละ เอามาจากโจทย์หมดเลย มาตรฐานในการชำระหนี้ก็อย่างสมมุติว่าเอาเอาทองไปจำนำใช่ป่ะ ก็คือไปยืมเงินเขามาแหละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยเอาของไปแบบให้ฝากไว้ที่เขาให้เขารู้ว่าเออเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเงินของเขามาคืนแน่ๆอะไรแบบเนี้ย ให้เขามั่นใจว่าอย่างน้อยเราก็จะไม่ได้เชิดเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเขาหนีไปอ่ะ เออ มันเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ยังไงก็คือเขาให้เงินเรายืมมา หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ป่ะ เวลาคืนเราก็ต้องคืนเขา หนึ่งหมื่นสองพัน ถูกป่ะ เป็นมาตรฐานไง ไม่ใช่เหมือนสมัยก่อน ถ้าสมัยก่อนมันไม่มีเงินอย่างเงี้ย เราไปยืมวัวเขามาตัวหนึ่งอะไรเงี้ย พอตอน พอตอนคืนเนี่ย เราก็จะคืนข้าวผลไม้ เลือกสวนไร่นาอะไรก็แบบ มันไม่มีมาตรฐานอะ แต่อันนี้มันมีมาตรฐานไงว่า ยืมมาหมื่นสองก็คืนหมื่นสองก็จบใช่ไหม หน้าที่ของเงินแบบที่สี่ก็คือ รักษามูลค่า นะคะ รักษามูลค่าเป็นยังไงเหรอ อืม ประมาณว่าที่ดินป่ะ ที่ดินนี้ มีมูลค่าเท่านี้ เป็นมรดกอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับเป็นมรดกตกทอดว่า จำนวนที่ดินตีค่าแล้วสิบล้านอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น แต่พอสิบปีผ่านไปที่ดินอาจจะราคาขึ้นหรือราคาลงก็ได้ ก็แล้วแต่ว่ามันจะรักษายังไง โอเค อันนี้ก็คือหน้าที่ของเงินมีสี่อย่าง วัดมูลค่า สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน มาตรฐานในการชำระหนี้ แล้วก็รักษามูลค่า โอเค มาดูโจทย์ของเรากัน โจทย์ของเราถามว่า เนี่ย สี่ข้อเนี้ย กับโจทย์เนี่ย เออ ในโจทย์เนี่ย เงินน่ะไม่ได้ทำหน้าที่อะไร เครื่องเก็บรักษาค่า ขอเว้นไว้ก่อนได้ไหมข้อหนึ่ง ไปดูข้อสองก่อน มาตรฐานวัดมูลค่า ก็คือ นี่ไง วัดมูลค่าอะไร ก็คือ ทองคำมีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าเล่าเรียนบุตรมีมูลค่า เจ็ดพัน บาท ค่าอาหารมีมูลค่า สองพัน บาท สรุปว่ามันก็เป็นมาตรฐานวัดมูลค่าใช่ไหมล่ะ หรือว่าข้อสาม มาตรฐานในการชำระหนี้ เออ ก็คือเราไปยืมเงินเขามา หมื่นสองพัน พอเราจะไปใช้คืนเขาอะ เราก็ต้องใช้คืน หมื่นสองพัน เป็นมาตรฐาน ก็ถูก สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน อันนี้ก็ถูกอีก อย่างเช่น ค่าอาหาร สองพัน ก็คือเขาให้อาหารเรามา เราก็ให้เงินของเขาไปเป็นการแลกเปลี่ยน ถูกป่ะ ก็ถูกใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้ก็คือไม่ได้เป็นเครื่องเก็บรักษาค่า อย่างที่บอกเมื่อกี้เก็บรักษาค่าคือสมมติว่าเป็นที่ดินอะไรเงี้ยว่าตอนนี้ที่ดินตีราคาแล้วสิบล้าน พออีกสิบปีผ่านไปราคาอาจจะขึ้นเป็นยี่สิบหรือจะลดลงมาเหลือแค่ล้านเดียวก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เก็บรักษาค่า เพราะฉะนั้นแล้วข้อสี่สิบก็เลยตอบหนึ่งนะคะ ไม่ได้ทำหน้าที่เก็บรักษาค่าค่ะ อืม ข้อสี่สิบเอ็ด ถามเกี่ยวกับ เอ็น พี แอล เขาถามว่า การที่ เอ็น พี แอล รวมของธนาคารพาณิชย์ไทยทั้งระบบ มีค่าเท่ากับร้อยละสิบหมายความว่าอย่างไร หนึ่ง ธนาคารพาณิชย์ไทยทั้งระบบ มีหนี้ที่ธนาคารไม่สามารถชำระได้เท่ากับร้อยละสิบของหนี้ทั้งหมด สอง หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของธนาคารไทยพาณิชย์ เอ้ยไม่ใช่ ของธนาคารพาณิชย์ไทยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะน้อง พาณิชย์ไทยทั้งระบบ เท่ากับร้อยละสิบของสินเชื่อทั้งหมดที่ธนาคารให้กู้ อ่ะ อ่านจบยัง อืม ดูข้อสามต่อ ข้อสาม ร้อยละสิบของสินเชื่อทั้งหมดของธนาคารพาณิชย์ไทยทั้งระบบ เป็นหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมจากต่างประเทศ แล้วก็ ข้อสี่ ร้อยละสิบของสินเชื่อทั้งหมดที่ธนาคารพาณิชย์ไทยทั้งระบบให้กู้ เป็นหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน อืม อันนี้ถ้ารู้ความหมายของ เอ็น พี แอล แล้วน้องก็จะตอบได้ เพราะว่า ความหมายของ N ถ้าเกิดรู้ความหมายของ เอ็น พี แอล อ่ะมันก็จะตรงกับโจทย์ข้อหนึ่งเต็มๆเลยทีเดียว มาดูโจทย์ก่อน เอ็น พี แอล ใช่ปะ ภาษาปากีสย่อมาจากอะไรไม่รู้ล่ะ แต่รู้ว่าภาษาไทยอ่ะมันแปลกันตรงๆเลยว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ อืมหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้คืออะไร คือเงินสินเชื่อที่ปล่อยกู้ไปแต่ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายต้นหรือจ่ายดอกคืน ก็คือ แบงก์อ่ะ ให้กู้ ให้คนอ่ะกู้ อืม แต่ว่าคนเนี่ย ไม่ยอมจ่ายคืน ประมาณนั้นนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดพูดให้มันสละสวยขึ้นก็คือ เป็นเงินสินเชื่อที่ปล่อยกู้ไป แต่ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายต้นจ่ายดอกเป็นเวลามากกว่าสามเดือน พูดง่ายๆคือหมดหวังจะได้คืนนั่นเอง โอเค เรารู้ความหมายของ เอ็น พี แอล แล้วใช่ไหม แล้วเราก็มาดูโจทย์กัน ก็คือข้อแรกบอกว่าธนาคารพาณิชย์ไทยทั้งระบบมีหนี้ที่ธนาคารไม่สามารถชำระได้เท่ากับร้อยละสิบของหนี้ทั้งหมด อันนี้ไม่ใช่นะ ผิดผิด หนี้ที่ธนาคารไม่สามารถชำระได้ไม่ใช่ เอ็น พี แอล นะคะ เอ็น พี แอล เนี่ยคือ หนี้ที่ธนาคารอะ เก็บลูกหนี้ไม่ได้ต่างหาก คือธนาคารอะเป็นเจ้าหนี้ไง แล้วก็มีคนอะเป็นลูกหนี้ แต่ข้อเนี้ย ข้อหนึ่งอะพูดพูดเชิงว่าธนาคารอะเป็นลูกหนี้ที่จ่ายเงินคืนเขาไม่ได้ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่นะ เป็นหนี้ที่ธนาคารไม่สามารถเก็บได้ต่างหาก ถึงจะถูก แต่อันนี้ไม่สามารถชำระได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ธนาคารไม่ใช่ลูกหนี้เป็นเจ้าหนี้ เว้นข้อสองมาดูข้อสามก่อน ข้อสามคือ สินเชื่อของธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบ เป็นหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมจากต่างประเทศ อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน อันนี้คือธนาคารไม่ได้กู้ยืมจากต่างประเทศนะคะธนาคารปล่อยกู้แล้วเก็บเงินไม่ได้ต่างหากไม่ใช่ไปกู้เขามาธนาคารเป็นเจ้าหนี้ไม่ใช่ลูกหนี้พูดซ้ำรอบที่สิบแล้ว สิบไม่ใช่สี่นะอืมเอาเป็นว่า ก็ไม่ใช่อีกอะธนาคารเป็นเจ้าหนี้นะจ๊ะ ไม่ได้กู้เงินปล่อยเงินกู้ต่างหาก อย่างข้อสี่ ร้อยละสิบ ของสินเชื่อทั้งหมดที่ธนาคารพาณิชย์ให้กู้เป็นหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน อ่ะอันนี้ธนาคารพาณิชย์อะ เป็นเป็นเจ้าหนี้จริงแหละแต่ว่า ประโยคนี้ผิด